ค่ะแล้ววันนี้นะคะที่เก๋ใส่ชุดสีขาวมาอย่างนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เก๋มีหัวข้อนะคะนั่นคือการปลุกพลังภายในนะคะด้วย5วิธีคิดค่ะ ข้อแรกนะคะนี่ก่อนเลยคือการมองโลกในแง่บวกนะคะคำว่ามองโลกในแง่บวกไม่ใช่เป็นการที่หลอกตัวเองนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดบนโลกนี้นะคะมันมีทั้งด้านลบและด้านบวกอยู่เสมอนะคะถ้าเรามองเขานะเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะจากสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วลองมองอีกด้านหนึ่งนะคะชีวิตเรานะคะก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรต่อไปได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะข้อที่2นะคะนั่นคือการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะไม่มีใครนะคะที่จะให้กำลังใจกับเราได้ดีเท่ากับตัวเองอยู่แล้วนะคะและจริงๆการที่เรามีชีวิตในทุกๆวันอย่างนี้นะคะนั่นก็คือสิ่งที่ดีแล้วนั่นแปลว่าเรามีแรงที่เราจะได้ทำอะไรดีๆและทำความสำเร็จแล้วก็ทำอะไรที่มันมีความสุขให้กับตัวเองนะคะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะดีก็ตามหรือว่าร้ายก็ตามนะคะขอบคุณกับตัวเองทุกวันแล้วก็บอกกับตัวเองไว้นะคะว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะข้อที่3นะคะนั่นคือการที่เรานะคะจัดสรรเวลานะคะให้กับสิ่งสำคัญนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเราอาจจะมีสิ่งสำคัญหลากหลายอย่างในชีวิตก็ตามนะคะเราลองนะคะให้เวลากับตัวเองนะคะแล้วลองมา list ดูนะคะว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญกับเรามากที่สุดนะคะลองจัดสรรเวลาเหล่านั้นและเราไปทำในสิ่งแบบนั้นค่อยๆไล่เราไปนะคะรับรองค่ะว่าชีวิตนะคะจะมีคุณภาพขึ้นอีกเยอะเลยค่ะข้อที่4ค่ะสำหรับเก๋คือสิ่งสำคัญนั่นคือตั้งเป้าหมายเรื่องสุขภาพนะคะเชื่อไหมคะว่าอะไรก็ตามบนโลกนี้ค่ะต่อให้เรามีทุกอย่างที่ดีแล้วแต่สุขภาพไม่ดีนะคะเชื่อเถอะค่ะว่ามันไม่มีความสุขหรอกค่ะฉะนั้นนะคะเรื่องสุขภาพก็ต้องสำคัญเช่นเดียวกันนะคะอย่าลืมมาใส่ใจสุขภาพกันนะคะออกกำลังกายหาของกินดีๆให้กับชีวิตขอบคุณกับร่างกายของเราบ้างนะคะข้อที่5ค่ะนั่นคือการที่เราไม่ยึดติดกับอะไรโอ้มันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าฟังง่ายนะคะแต่จริงๆทำจริงๆก็ไม่ได้ยากเกินไปด้วยค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเรานะคะ มันเรียกว่าล้วนแต่อนิจจังเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นอยู่กับโมเมนต์ในปัจจุบันนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขที่สุดและทำให้มันดีที่สุดค่ะแค่นี้เองนะคะชีวิตของเรานะคะก็จะดีขึ้นและเราก็จะมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะ